ใส่คู่ไหนดีนะ สวัสดีค่ะเชื่อว่าสาวๆหลายคนนะคะต้องมีปัญหาเหมือนกับหญิงแย้นะคะก็คือดูแลแต่ใบหน้าเส้นผมผิวกายนะคะลืมดูแลส้นเท้าค่ะแล้วยังไงคะเวลาใส่รองเท้าแบบเปลือยเท้าหรือเปิดให้เห็นบริเวณส้นเท้านะคะมันก็จะทำให้เราไม่มั่นใจเพราะว่าบรรดารอยแตกรอยแยกสาขาแม่น้ำทั้งหลายที่อยู่บนเท้าของเราก็จะไปเตะตาชาวบ้านเขาจะรู้สึกว่าแบบสมัยก่อนนี่แกเดินริมถนนแบบไม่ใส่รองเท้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นการดูแลส้นเท้าเนี่ยสำคัญนะเธอไม่ใช่ดูแลแต่หน้านะแล้วก็จำได้ไหมคะว่าหญิงแย้เคยรีวิวฝักบัวอาบน้ำของ SEOUL STONE ค่ะนำเข้าจากเกาหลีนะคะจนทุกวันนี้แย้ก็ยังอาบมันอยู่เลยนะคะและตอนนี้ค่ะเขาก็มีสินค้าใหม่ออกมาค่ะชื่อว่า Soft Secret ชิดิง Soft Secret นะคะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้ค่ะมันคืออะไรมันคืออะไรต้องบอกเลยว่านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นเครื่องนวดหน้าตัวใหม่นะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวนี่คือเครื่องขัดเท้าแบบ automatic นะคะใส่ถ่านก่อนนะคะ4ก้อนด้วยกันนะคะนี่ ปิดฝาค่ะแล้วก็วิธีการเปิดนี่ด้านนี้เลย วิธีการค่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำความสะอาดเท้าของเราก่อนดูดิแย่ไม่ไหวแล้วพวกพรมพวกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเดินอยู่มันก็จะมีเศษพรมมาเกี่ยวเท้าเรานะ <laughs> เราก็ขัดเลย มีคนถามเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บเลยนะคะสนุกสนานมากตอนนี้ โอ้ยดูดีขึ้น <laughs> เนียนกว่าหน้าและเท้าเรา เรียบร้อยตอนนี้นะคะผิวเท้าของเราก็เนียนกว่าผิวหน้าแล้วค่ะ <laughs> ไม่ว่านะคะใครก็ตามนะคะที่ห่วงใยสุขภาพเท้านะคะแนะนำว่าก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสถานที่จำหน่ายนะคะได้ที่นี่เลยค่ะ Facebook SEOUL STONE THAILAND ดีงามพระรามสี่มากๆเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหญิงแย้จะขออนุญาตไปใส่รองเท้าส้นสูงแบบเปลือยเท้าโชว์ประชาชนก่อนนะคะ <laughs> โอเคปะ